จากส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต สู่เส้นทางสร้างธุรกิจสำคัญของประเทศ ในธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารและการจัดเลี้ยง ที่ผู้ประกอบการได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพของอาหารและบริการ เกิดเป็นธุรกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ บริษัทสยาม makro จำกัดมหาชน ศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจร ให้แก่สมาชิกที่เป็นผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหารและจัดเลี้ยง หรือที่เรียกกันโดยย่อว่า HoReCa จึงริเริ่มจัดงาน มหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ หรือ Makro HoReCa ขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้แลกเปลี่ยนความรู้กับผู้ผลิตสินค้าชั้นนำ และได้ประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อนำไปปรับใช้ในธุรกิจของตนเองได้อย่างเหมาะสม โดยการจัดงานครั้งแรกประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้รับการตอบรับจากพันธมิตรทางการค้ากว่า หนึ่งร้อย ราย และมีผู้เข้าร่วมชมงานกว่า สามหมื่น ราย ทำให้ makro ขยายพื้นที่การจัดงานในปีต่อๆมา กับ ห้า ปีที่ Makro HoReCa ร่วมสร้างโอกาสในการพัฒนาธุรกิจให้แก่สมาชิก makro และผู้ประกอบการ ด้วยสาระความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพในการแข่งขัน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการและพันธมิตรทางการค้า ในปีนี้ makro จึงได้กำหนดจัดงาน มหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ หรือ Makro HoReCa ขึ้นเป็นครั้งที่ หก ภายใต้แนวคิดเพิ่มมูลค่าธุรกิจด้วยแนวคิดอย่างไทย เพื่อเชิดชูและร่วมสืบสานภูมิปัญญาอาหารไทยและการบริการของไทยอันเป็นเอกลักษณ์ที่ทรงคุณค่าและนำรายได้สู่ประเทศไทยอย่างมหาศาล ผ่านนิทรรศการประวัติศาสตร์ไทยที่ควรค่าแก่การเรียนรู้และอนุรักษ์ และการสาธิตทำอาหารที่หาชมหาชิมได้ยากในปัจจุบัน พร้อมนำเสนอความรู้และกระแสการทำธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารจัดเลี้ยงที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจได้อย่างยั่งยืน
รู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้ โอกาสนำผลิตภัณฑ์ของโค้กเนี่ยครบทั้งแบรนด์ทุกๆแบรนด์ของโค้กเนี่ยมาร่วมงานที่ makro นะครับ
ก็มีความรู้สึกยินดีมากที่ทุกปีได้มาร่วมงานดีๆแบบนี้ ที่จะช่วยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้คนไทยมีอาชีพ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผู้บริโภคนะที่ได้มา เยี่ยมชมงาน จะได้เห็นว่าผู้ supply สินค้าให้กับ makro เนี่ย ทุกทุกที่เราเองได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการจัดอาหารหรือว่าสินค้าก็หลากหลาย
มีตัวอย่างทำแล้วก็มีการสอนด้วย
เช่นตรงบูธอาหารที่ว่าอาจารย์เขาสอนอะไรเงี้ยอ่านั่นน่ะได้ความรู้
จัดร้านหรือจะเปิดร้านอาหารอะไรเนี่ยเขาก็มีให้ค่ะมีมีเป็นที่ปรึกษาให้
คนมาเยอะมากเลย makro จัดครั้งใดนี่เยี่ยม
อยากให้จัดแบบนี้มีงานแบบนี้ทุกๆปีครับ
พบกับไอเดียสร้างสรรค์จากอาหารไทยแบบประยุกต์โดยผู้เชี่ยวชาญและเชฟมืออาชีพ เสวนากับผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจโรงแรมและจัดเลี้ยงที่จะมามอบแนวคิดเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ HoReCa อีกมากมาย และที่พลาดไม่ได้คือการแข่งขันเพื่อค้นหาสุดยอดผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารและจัดเลี้ยง ชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ พร้อมเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาท พร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันทำอาหารในงาน เอฟ เอช เอ Culinary ณ ประเทศสิงคโปร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบสุดยอดงานแสดงสินค้าและอุปกรณ์ที่ครบครันที่สุดในบรรยากาศแห่งความเป็นไทย ที่พร้อมก้าวไกลสู่ระดับสากล งานมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ หก หรือ Makro HoReCa สองพันสิบเอ็ด เพิ่มมูลค่าธุรกิจด้วยแนวคิดอย่างไทย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ หอ สองถึงสาม อาคารแสดงสินค้า Impact เมืองทองธานี